พรุ่งนี้แห่รอบเมือง หนุ่มโคราชแกะสลักเทียนพรรษา กัปตันชมพู่ มือเซตลูกยางไทย เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ณ บ้านเลขที่ 172 หมู่ 5 ต.ในเมือง อ.พิมาย จังหวัดนครราชสีมานายวัชระนาดีอายุ 56 ปีศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ได้ทำการแกะสลักเทียนพรรษาเป็นหุ่นของ น.ส.พรพรรณ เกิดปราชญ์หรือชมพู่กัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผลงานชิ้นดังกล่าวถูกทำขึ้นเพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับงานแห่เทียนพรรษา อ.พิมาย จังหวัดนครราชสีมาโดยหุ่นเทียนรูปกัปตันผู้มีความสูงประมาณ 180 เซนติเมตรมือขวาทำท่ายิงปืนซึ่งเป็นท่าประจำตัวของจอมเซตสาวไทยส่วนมือซ้ายถือลูกวอลเลย์บอลที่มีรูปแผนที่ประเทศไทย นายวัชระนาดีเผยว่าหลังจากที่ อ.พิมายไม่ได้จัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาติดต่อกันมา 3 ปีเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งปกติแล้วตนจะแกะสลักหุ่นเทียนพรรษาเพื่อเป็นสีสันในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของ อ.พิมายและของจังหวัดนครราชสีมาเป็นประจำอยู่แล้วโดยจะนำประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจในสถานการณ์ปัจจุบันมาสร้างสีสันเพื่อเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมงานซึ่งปีนี้ได้แกะสลักหุ่นเทียนเป็นรูปของกัปตันผู้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเพื่อเป็นการส่งแรงใจเชียร์ให้วอลเลย์บอลไทยไปสู่ระดับโลกให้ได้สำหรับหุ่นเทียนพรรษารูปกัปตันผู้จะจัดแสดงโชว์อยู่ในงานสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา อ.พิมายประจำปี 2565 ในชื่องานแห่เทียนพรรษาศรัทธาบารมีพันปีเมืองพิมายซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 13-14 ก.ค. 65 บริเวณลานพรหมทัต อ.พิมาย ทั้งนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบไฟนัลหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนชั่นลีกได้เป็นครั้งแรกโดยมีคิวลงสนามพบกับเจ้าภาพทีมชาติตุรกีในวันที่ 14 กรกฎาคมเวลา 22:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31